เรื่องการจัดแข่งขันชกมวยที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา
ใช่ค่ะ
นะครับ ทีนี้เนี่ยก็หลายฝ่ายก็ บอกว่าก่อนหน้านี้มีการท้วงติงกันมา จากหลายฝ่ายเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นแหล่งแพร่ระบาดของโควิดนะครับ แต่เอาละทางฝั่งผู้จัดงานก็บอกว่า ต่อยแต่ไม่ให้มีคนดูแต่ปรากฏว่าพอถึงวันจริง
อืม
งานมีสองวัน
ค่ะ
วันแรกมีคนแอบเข้าไปนะอันนี้การชี้แจง
ค่ะ อืม
มีคนเล็ดลอดแอบเข้าไปแต่แอบเข้าไปเต็มอัฒจันทร์เลย
อืมอืม
นะแต่วันที่สองไม่มีนะ
ค่ะ อันนี้น่าสนใจนะคะ
อ่า
คือปกติแล้วเวลาที่มีประเด็นแบบนี้ในสังคมเนี่ย ปกติของหน่วยงานภาครัฐจะต้องรีบออกมาชี้แจง
ครับ
อย่างน้อยก็อาจให้เวลาสักวันหนึ่ง หรือสองวันนี่มากแล้วในการมาชี้แจง แต่งานเนี้ย ไม่เห็นเลย
ประเด็นเมื่อวานที่เรานำเสนอไปคุณนิตยาจำได้ไหมสสจยะลา
อืม
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลาเนี่ยออกประกาศให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดยะลาแต่ว่าไปดูมวย
ค่ะ
ที่จะนะสงขลาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ให้ใบเข้าสู่กระบวนการการตรวจอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
เพราะเขาขายเป็นกลุ่มเสี่ยง
ติดประกาศเลยแต่สสจ
อืม
หรือสำนักงานสาธารณสุขในพื้นที่อย่างสงขลา ทีมงานไปค้นดูก็ไม่เห็นประกาศเหล่านี้
ใช่ค่ะซึ่งอันนี้คือวันรุ่งขึ้นเลยนะคะ
นะ
หลังจากที่มวยจบเนี่ย
อืม
ยะลาเนี่ยเขาตื่นตัวมาก
ฮะ
นะคะ เพราะว่าเขานี่รักษาความบริสุทธิ์ของจังหวัดของเขาเอาไว้เนี่ยนะคะ
ฮะ
ไม่มีผู้ติดเชื้อเนี่ยเขาก็เลยต้องเร่ง แต่สงขลาเนี่ยยังไม่มี ทีนี้เมื่อมันเจอปัญหาขึ้นมาค่ะ เพราะว่าพอไปดูในไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อจังหวัดกระบี่นะคะ ในไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อโควิดจังหวัดกระบี่พบว่า ในวันที่ แปด เมษายน ห้าโมงเย็น เขาไปดูมวยที่สนามมวยจะนะค่ะ